There's no place I'd rather be.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาปั้นเจม Ultra Purple นะครับผมเป็นร่าง Hyper Max นะ ก็จะมาปั้นต้อนรับเดือนกันยายนครบรอบ 7.5 ปีนะครับผมก็ผมได้ทำการ เตรียมกบไว้แล้วนะครับผมกบ Hyper เดี๋ยวขอไปแลกก่อนนะ ที่จริงไม่ได้เตรียมหรอกก็คือพยายามเล่นให้ได้ครับผม นี่ครับ Hyper เลโอนาร์ด8ดาวนะ1ตัวนะครับ มา แลกเลยครับผมปึ๊บ นี่ก็สบายๆนะ แล้วก็ ในหอคอยนะครับผมอีก1ตัว เดี๋ยวขอเล่นก่อนนะ มา แบบว่องไวเลยดีกว่า เพราะว่าผมอยากปั้นมานานแล้วนะผมก็มาปั้นในดีเลเวลตำนานเลเวลที่ 28 นะครับผมไอดีนี้เนี่ยอยู่กับผมมานานมากเลยนะครับผมอยู่กี่เดือนแล้วก็ไม่รู้นะ คือแบบดีใจมากที่ตอนนี้มันจะปั้นแล้ว มันจะ max แล้วนะครับ เอ้าโห เดี๋ยวนะ โอ้โห เดี๋ยว ตัวนี้มันมีชื่ออะไรวะผมลืมแล้วนะครับผม ตัวที่เป็นบอสนะครับผมตั้งแต่ซีซั่นแรกๆแล้วนะ เรียบร้อยแล้วครับผมได้กบ Hyper เป็นที่เรียบร้อย2ตัวนะ <laughs> มาครับคุณผู้ชม เรามาปั้นเลยดีกว่า ก็ไอดีนี้นะครับ มี combo ตัดแร่อยู่ 5 ตัวนะครับนั่นก็คือบราวซึคุโยมิบราว Ultra Black นะครับมูนดุริยาง บอสจระเข้นะครับ แล้วก็เจมม่วง หรือว่าเจม Ultra Purple นั่นเองนะ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ระดับตำนานก็ยังต้องใช้นะครับผมลีกตำนานก็ต้องใช้นะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบเก่งมากๆครับผมป่วนศัตรูได้ดีมากๆ แล้วก็มีตัวโคนี่ตู้สล็อตด้วยนะครับผมที่ป่วนคล้ายๆกับเจมม่วงเลย แต่มันใช้ได้เหมือนกันเลยนะครับผม แล้วแต่คนจะใช้เนาะในลีกตำนานรู้สึกว่าเขาจะนิยมใช้โคนี่ตู้สล็อตมากกว่าใช่ไหม ใช่ครับ เขาจะนิยมใช้โคนี่ตู้สล็อตมากกว่าเนาะ แต่ที่จริงมันใช้ได้สองอันแหละ เพียงแต่ว่าโคนี่สล็อตอ่ะ มัน stun แล้วก็มันแบบ stun ได้ทีๆอ่ะนะครับผมมันดีมากเลยนะครับ แต่ว่าเจมม่วงก็ skill ก็ดีเหมือนกันนะครับผมก็แล้วแต่คนจะใช้เนาะสายไหวพริบนะครับสำหรับโคนี่เอ้ยสำหรับเจมม่วงนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจับมันมาปั้นดีกว่านะครับผม มาโอ้โหในที่สุดผมก็จะปั้นมันเสร็จแล้ว อุตส่าห์โอ้โหผมแบบ ดีใจมากที่วันนี้มันมาถึงแล้ว คือผม กว่าจะเก็บกบให้กว่าจะปั้นมันนี่ถึง Hyper Max เนี่ย ก็แทบกระอักเลือดเลยนะครับ ผมปั้นตั้งแต่มันยังเล็กๆอ่ะประมาณบวก8หรือบวก10นี่แหละจำไม่ได้นะครับ คือแบบโห ในที่สุดกว่ามันจะมาแบบกว่ามันจะเก็บกบ Hyper ครบนะครับ นี่ เรียบร้อยครับผม เลเวล 240 เรียบร้อยเลยนะโอ้โห cooldown เนี่ย 6 วินาทีนะครับ พลังโจมตีเนี่ย max ประมาณ 670,000 พลังชีวิตประมาณ4ล้าน9เนาะ โอ้โห สุดยอด นี่แหละที่ตามหามานาน ดูหน้าสิ โอ้โห ออร่ามาเต็มเลยอ่ะคุณผู้ชม เจมม่วง max นะครับผม hyper max เป็นตัวแสงมืด เป็นตัวแสงหรือมืดตัวแรกนะครับผมที่ผมปั้นนะครับ เป็นตัวมืดตัวแรกที่ผมปั้น max ด้วยมือของตัวเองนะครับผม โอ้โห ภูมิใจมากเลยอ่ะ เห็นออร่าแบบนี้นะครับ แล้วก็ศักยภาพเนี่ย เป็น ศักยภาพนะครับ เป็นอัตราความแม่นยำของทักษะเนี่ย max แล้วนะ 500 เต็มแล้วนะครับ 25% เนาะ แล้วก็ที่เหลือก็ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มนะครับ ก็อัตราความแม่นยำของทักษะเนี่ยประมาณ 55 นะ ผมไม่รู้ว่า skill นี้มัน buff ให้กับตัวเองหรือเปล่านะ แบบว่าถ้าปล่อยตัวมาเยอะๆของเจมม่วงเนี่ยมันจะ buff ให้ตัวเองหรือเปล่า แล้วก็ถ้าเกิดว่า buff เนี่ยก็จะบวกอัตราความแม่นยำของทักษะเนี่ย 30% รวมแล้วก็ประมาณ 85% เลยนะครับ แล้วก็ผมใส่เกียร์ฟรีนะ เพราะว่าเกียร์ดีๆผมไม่มี อันที่จริงผมวางแผนไว้แล้วว่าผมจะเปิดหาเกียร์จันทรานะครับสำหรับเดือนนี้ คือถ้าได้เนี่ยผมจะเอามาใส่ให้ รูเดียสหรือว่าก็น่าจะเอาใส่ให้เจมมืดแหละครับ หรืออาจจะเอามาใส่ให้รูเดียสก็ได้เพราะว่าเจมมืดมันไม่มี ไม่มี damage ครับ skill มันไม่มี damage เนาะ อ่ะ ก็ มาเดี๋ยวเรามาทดสอบที่ stat หลักดีกว่า เดี๋ยวผมจะลองที่ stat หลักนะ ด่านประมาณด่านเท่าไหร่ดี ด่านที่ 408 แล้วกันนะครับ มา เจม่วงโอ้โห เจมืด max แล้ว โอ้โห ภูมิใจมาก มา skill ที่ 1 buff หน้าป้อมนะครับ เดี๋ยวขอเอาตัวแท้งไปยืนก่อน buff หน้าป้อมแล้วก็ buff ตำแหน่งปึ๊บ โอ้ยพลาด <laughs> เกียร์ผมไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยพลาดเนาะมูโนยังมา buff หน่อย อ่ะ ไหนขอดูหน่อยสิ นี่โอ้โห คือ skill มันไม่เชิง 999 จุดอะแต่มัน ใส่ skill ไปถึงแผงหลังหน้าป้อมเขาได้ โห เดี๋ยวนะ ไทกาใครส่งมาเนี่ย โอ้โห หมดกัน เปี้ยง โอ้โห เห็นไหมครับ คือมันแข็งเป็นหินเลยอ่ะ มันสบายมากเลยอ่ะ คือถ้าไปเล่น PVP เนี่ย มันจะสบายมากๆครับ ผมเอาไปเล่นเนี่ยมันสบายมาก คือที่ผมชนะได้เพราะว่าเจมมืดอ่ะมัน OP มากครับ มันแปรรูปเป็นศัตรูแล้วก็ทำให้ไทกะผมฉีดได้ดีมากขึ้นอะไรประมาณนั้น อ้าวเรียวนาด3ดาว8ดาวนะครับ โอเคมาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปทดสอบที่ PVP ดีกว่านะหูยออร่าเจมมืดเนี่ยคือแบบสุดมากเลยอ่ะโอ้โหภูมิใจตัวเองมากครับ ปั้นได้ดีมากๆเลยผมเนี่ย มาครับเดี๋ยวเราไปดูที่ PVP เนาะโอ้โหทีมนี้ไม่อยากจะสู้นะครับผม อ่ะโอ้โหเจสสิก้าแสงผมไม่อยากสู้นะ โอ้ยทีมนี้อ่ะทีมนี้ถึงแม้ว่าจะมีดาวินชีนะครับแต่ผมก็จะต้องสู้นะ มาครับคุณผู้ชม ก็ เปิดเดือนมาก็ไต่หอจนถึงด่าน50แล้วนะครับผมเนี่ยคือรีบมากครับคืออยากให้แบบต้อนรับนะครับปั้นเจมมืดไทยเอ้ยปั้นเจมมืดต้นเดือนต้อนรับเดือนกันยายนนะครับแล้วก็จะเก็บกบไปปั้นบราวโยมิต่อนะสำหรับไอดีนี้ถ้าเกิดว่าอยู่กับผมได้นานๆนะครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่เบื่อเลยนะนี่เห็นไหมโอ้โห เฮ้ยพอเจมโอ้โหเห็นไหมครับเนี่ยคือ อันที่จริงนะครับเวล140เจมมืดมันก็ใช้ได้ดีมากเลยนะครับยิ่งเป็นเลเวล240ปล่อยตัวยาวๆปล่อยตัวเร็วๆเนี่ยมันยิ่งจะใช้ดีมากขึ้นครับผม ดูนะดูนะ ดูนะอ้าว เจมม่วงยังไม่ทำงานเพราะว่าคือนี่ไงทำงานแล้วทำงานแล้วอย่างน้อยมันต้องติดประมาณ1ตัวคุณผู้ชมตอนที่มันใช้ skill อ่ะอย่างน้อยมันต้องติดประมาณ1ตัวหรือถ้าเกิดว่าไม่ติดเลยก็จะขึ้นว่าพลาดเนาะ <laughs> ขนาดดัดยังโดนอ่ะโอ้โห ทีมผมนี่มันเหนือชั้นจริงๆเลย สุดยอดครับเอ้ยถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปนะครับถ้าผมได้ ถ้าเกิดว่าผมได้ซารี่ปืน shotgun เนี่ยมาเสริมทีมก็จะโอเคนะเอามาแทนรีวาย เพราะว่ามันมีอยู่ในกาชาตู้กาชา 7.5 ปีหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด ถ้าไม่มีก็เสียดายแย่เลยนะครับ โหทีมนี้อริติกิ max เลยเหรอเกินไปแล้วมาครับเดี๋ยวมาลองกับบอสแสง240 max นะครับ มา เลเวลธาตุมืด240ปะทะกับธาตุแสง240นะครับ มา ระยะ skill ยังไม่ถึงนะครับเอ้ยระยะ skill ถึงอยู่แต่ว่าขึ้นว่าพลาดนะครับ ไหนไหนมันโดนสักตัวหรือเปล่าเอ้ยโดนแล้ว2ตัว3ตัวหูยเอาว่ะเอาว่ะจังหวะนี้มันมาแล้วว่ะเจมืดเนี่ย cooldown ไวมากเพราะว่า6วิเนาะ มัน cooldown ถ้าเกิดว่าใส่ไม้กระทา ไม้กระทาเกียรติยศนะครับผมมันจะ ลด cooldown ไปอีกแต่ว่าผมใช้ไม่กว่าเนาะเพราะว่ามันจะได้มีพลังชีวิตนะครับแล้วก็ลดแร่ด้วยรองเท้าแถมด้วยกระเป๋าใช้ skill ไปด้วย นี่ครับนี่แหละครับคือที่ผมเล่น PVP แบบสบายๆเพราะว่ามีเจมมืดในการแปรธาตุแปรเปลี่ยนศัตรูเป็นหินครับ เนี่ยมันแบบว่า แบบแปลเป็นหินประมาณ12วิหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ สุดยอดอ่ะคือผมชอบมากเลยนะครับ โอ้โห เอาเว้ยเอาเว้ยจังหวะนี้แหละ เอาละ <laughs> รอบนี้ก็ชนะไปนะสบายๆโอ้โหสุดยอดอ่ะ <laughs> ชอบมากเลยอ่ะเจมมืดโอ้โหไม่เสียแรงที่ปั้นแม็กนะครับก็ ตอนนี้ผมว่าจะเปิดกาชาอยู่เดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกันเนาะคลิปแยกนะครับตอนนี้ขอมีอิ่มหนำสำราญกับเจมมืดแม็กก่อนเฮ้ยอันนี้ก็มีเจมมืดแม็กเหมือนกันเลยแต่ว่าขอหลีกเลี่ยงแล้วกัน ทีมนี้อ๋อทีมนี้มีโอ้โหอามาอ่ะเดี๋ยวมาลองกับอามาดูแล้วกันนะครับโอ้โหเสียงแหบอีกแล้วนะครับ ผมได้เก็บตั๋วกาชาครบรอบ 7.5 ปี 7 ID ประมาณ6 ID เนี่ยประมาณ 44 ใบทั้งหมดเลยนะคือผมเก็บมาแบบมันเก็บถี่เลยครับผมก็รวมๆแล้วถ้าเกิดว่าเปิดทั้งหมดเนี่ยประมาณ 280 ใบนะแต่ผมจะแบ่งเปิดเป็นคลิปแต่ละคลิปไปแล้วกันเพราะว่า จะได้แบบมันจะได้ไม่ต้องอันนี้นะครับผมแบบว่า <laughs> ไม่อยากเปิดรวมกันเลยอ่ะเดี๋ยวมันจะทำใจกับเกลือไม่ได้เดี๋ยวจะเปิดแต่ละคลิปแต่ละคลิปไปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่าผมจะเกลือหรือไม่เกลือนะครับคุณผู้ชม อ่ะเจมมืดแผงฤทธิ์หรือเปล่าเจมมืดอุ้ยแผงฤทธิ์แล้วโอ้โห ดูดิดูฝั่งศัตรูดิครับดูฝั่งศัตรูสิโอ้โห แข็งเป็นหินไปสิครับแข็งเป็นหินเลยสิโอ้โหเจมมืดแม็กคือสุดจัดเลยอ่ะคุณผู้ชมประสิทธิภาพมันดีมากขึ้นเฉยๆเลยอ่ะ โห โอ้โหพอมีเจมมืดแม็กเนี่ยสุดยอดเลยอ่ะ ผมเสียดายมากเอ้าโอ้โหผมลืมพัด <laughs> ผมลืมพัดโอ้ยโอ้โห โทษทีครับผมพอดีว่าอิ่มหนำสำราญกับผลงานของเจมมืดไปหน่อยก็เลยแพ้ไปเลย มาเดี๋ยวผมจะคูณ2ไปเลยแล้วกันนะครับเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมเล่นไปเรื่อยๆ ก็ อยากได้สลิปเวอร์ชันกันนะสำหรับไอดีนี้นะครับผมถ้าได้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย เพราะว่าจะมาเป็น damage ธาตุไม้เสริมนะครับ นะโอ้โหแต่ว่า คือทำไมหมอเอ้ยนี่ไงเจมมืดแผงฤทธิ์แล้วทำไมหม้อต้มเขาถึงบินมาไวจังเลยเนี่ยโอเคมูนฮอกกี้ทำงานหน่อยพวกสวยมาก ผมลืมไปเลยว่าตาที่แล้วผมไม่ค่อยได้ปล่อยมูนฮอกกี้มันก็เลยแบบ ยังไงดีล่ะ <laughs> มันก็เลยตัวบินก็เลยตีสบายๆเลยนะครับ เจมืดแผงฤทธิ์นั่งไงว่าแหละโอ้โหเจมืดที่สุดจริงๆเลยนะครับผมชอบมากเลยอ่ะ มันเป็นตัวป่วนอันดับต้นๆของเกม LINE Rangers แหละเป็นตัวป่วนอันดับต้นๆเลยนะครับ มัน skill มันดีแล้วก็ buff ให้เพื่อนดีมากนะครับ โอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะชนะเลยอ่ะโอ้โหสบายสบายนะโอ้โหที่แล้วตาที่แล้วแพ้เพราะว่าผมประมาทไปหน่อยนะครับพอดีว่า ดูแต่ป้อมฝั่งศัตรูไม่ได้ดูป้อมตัวเอง ทีมนี้มีทนายเนาะโอ้โหเจสสิก้าแสงผมไม่อยากสู้กับเจสสิก้าแสงนะมันจะเป่าเจมืดผมกระเด็นไปเลยอ่ะ <laughs> ก็เลยไม่อยากสู้เท่าไหร่ โอ้อะเดี๋ยวมาลองเอาทีมนี้ดูนะครับ ตัวก๊อฟ2ตัวเลยอ่ะ ผมไม่อยากสู้แต่ว่าก็ต้องสู้เนาะเดี๋ยวมันจะไม่มีตัวเดี๋ยวมันจะไม่มีทีมตีนะครับ มา เจมืดต้องแผงฤทธิ์อ่ะถ้าเจมืดไม่แผงฤทธิ์ผมตายเลยอ่ะ เปี้ยงอ่ะแผงฤทธิ์แล้วโอ้โห skill แค่ครั้งเดียวคือแบบเป็นแถบอ่ะคือแบบดูนะอีกรอบนึงนี่เป็นไงเป็นไงโอ้โหชอบมากคือผมชอบมากเลยอ่ะโอ้เดี๋ยวนะ ผมใช้ skill ผิดผมใช้ skill รัวโอเคไม่เป็นไร ดันเข้าหน้าป้อมนั่นแหละดีแล้วนะครับเดี๋ยวตัววีมันจะตีป้อมผมแล้วมันจะประมาทเดี๋ยวผมจะประมาทเอา ไปเลยครับไปเลยพวกสวยโยมิบัฟโยมิบัฟโยมิบัฟโอเค มูทอกกี้อยู่ไหนเนี่ยมูทอกกี้ไปแล้วแต่ว่าเขาเจอ combo ตัดแรกเรียบร้อยครับผมโอ้โห สุดยอดนะครับก็ ไอ้นี้แน่นอนครับคงจะเก็บ ruby ไว้เปิดเกียร์จันทรานะเปิด ruby ไว้เปิดเกียร์จันทรา และก็ อยากได้2ตัวนี้มากๆครับ มันมีเพิ่มโอกาส5วันเนาะ ถึงวันที่6กันยานะครับก็รีลีกได้อยู่หรอกมั้งนะรีลีกได้อยู่แล้วก็มีตัวที่ผมสนใจมากก็คือบอสหัวหน้าทีมนะครับเดี๋ยวจะมาสุ่มดูแล้วกันนะครับเผื่อมันได้นะ คือผมไปเห็นช่องอื่นเขาสุ่มแล้วมันได้ไง แต่สุ่มไม่ได้เพราะตั๋วนะสุ่มได้เพราะ ruby นะครับ ผมเนี่ยก็น่าจะมีดวงไม่ถึงแหละนะครับโอเคเลดแคปเฮดเวิร์ดเอ้ยเลดอันนี้นะครับผม มูนโอ้โหซัลลี่ ซัลลี่เลยก็มูนบอสอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหแดเนียลผู้เชิญน้ำแข็งตัวเกลือนะครับนี่ไงประมาณ44ใบแล้วครับผมเก็บประมาณ6 ID ได้ โอเคแล้วก็เจมืดโอ้ยชอบมากเลยนะครับผมคืออันที่จริงเนี่ยบอส CEO เนี่ยหรือว่าบอสหัวหน้าทีมเนี่ย skill มันก็คล้ายเจมืดมากครับเอาง่ายๆแต่ว่าความสามารถ hyper มันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นตัวหนืดนะครับผมส่วนเจมืดเนี่ยเป็นตัดแร่นะครับ แล้วก็ มันไม่ได้มันเคลื่อนที่ช้าครับแต่ว่าเจมืดมันเคลื่อนที่เร็วเนาะก็มันได้เปรียบอยู่หรอก แร่ก็ใช้พอๆกับเจมืดหรือว่าเอ้ยน่าจะใช้ได้มากน่าจะใช้มากกว่าเจมืดนะครับเจมืดใช้แร่น้อยมากเอ้ยเจมืดก็ใช้แร่เยอะนี่หว่า เดี๋ยวขอดูค่าแร่ก่อนนะคุณผู้ชม ผมขอไปดูค่าแร่ของมันก่อน ค่าแร่ของบอส CEO กับเจมืดในร่างธรรมดา มันเท่าไหร่กันนะ 3,700 อันนี้ 1,200 โอเคอุ้ยอันนี้ 1,500 เลยอ่ะโอ้โห โอ้ใช้แร่เยอะกว่าเจมืดด้วยเอ้ยใช้แร่เยอะกว่าเจมืดด้วยครับคุณผู้ชม 1,200 เลยอ่ะรับ ruby หน่อยแล้วกัน <laughs> โอเคเห็นไหมให้ขึ้นรับก็รับเถอะนะครับ สุดยอดสุดยอดนะครับโอ้โห ตัวต่อไปก็ผมเอาไปแล้วนะครับ2ตัวก็เหลือแจกวันคือเดือนนี้มันแจก4ตัวนะครับผมเอาไปแล้ว2ตัวก็เหลืออีก2ตัวก็ใส่ให้บาวโยมิก็เป็นบวก5เนาะผมเสียดายกบ3ตัวและผมก็อยากปั้นมาด้วยเพราะว่าโยมิอ่ะในตำนานเนี่ยโยมิเป็นตัวที่แบบไม่ตัวในลีกตำนานเนี่ยเขาไม่ถอดออกเลยนะเขาจะอยู่กับทีมเลยอ่ะเอ้ยแต่ว่าเขาถอดตอนนี้ว่ะ <laughs> ก็เลยจะพูดเลยว่าโยมิเขาก็ยังใช้อยู่ทุกที เขาน่าจะถอดออกแล้วก็ รู้สึกว่าเขาจะเริ่มเอาตัวหนืดกลับมาใช้แล้วนะครับ ผมหรือว่าผมจะเอาหรือว่าจะไม่ปั้นโยมิดีแล้วค่อยไปปั้นแบบเผื่อมันเปิดได้เจสสิก้าแล้วก็เอากบจากเจสสิก้าแทนน่าสนใจนะโอเคเดี๋ยวขอเอาไว้คิดแล้วกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับซาโยนาระบ๊ายบายครับผม